ถ้าไม่ใช่เรา แต่ไอตัวกายเนี่ยสมมติโกรธแล้วจะไปทำร้ายคนนั้นถ้า
ไม่ใช่เราไม่ใช่พูดเปล่าๆไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไร จึงไม่ใช่เรา เห็นไหมคะ
มันตอบไม่ได้ค่ะมันไม่เข้าใจอะค่ะอาจารย์ค่ะ
นั่นสิคะ ตอบไม่ได้แน่เพราะนึกไม่ถึง
เกิดดับหลายขณะอันนี้เรียกว่าเป็นนิมิตของสิ่งปรากฏไหมครับ
สิ่งทุกอย่างที่ปรากฏปรากฏโดยความเป็นนิมิตทั้งหมดมีอย่างเดียวที่ไม่มีนิมิตคือสิ่งที่ไม่เกิด นิพพาน เพราะฉะนั้นตราบใดที่ไม่ใช่นิพพาน สิ่งนั้นเกิดดับโดยไม่ปรากฏ มีจิตมากมายหลายประเภททุกวันแต่ปรากฏเพียงเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึกเท่านี้ไม่ว่ากี่ประเภทจะกระทบก็ตามแต่
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ
เรื่องของความโกรธนี่แหละค่ะเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาที่จะใช้ในชีวิตประจำวันเวลาเราโกรธ ใช่ <laughs> มันต้อง ก็มันยังรู้สึกว่าเราเป็นตัว อ๋อ <laughs> ค่ะ
จะใช้เนี่ยไม่รู้ละ
จะใช้ <laughs> ทีนี้
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใช้อะไรไม่ได้เพราะไม่เหลือแล้ว เกิดแล้วดับแล้วอะ
ขอค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นสมมติว่าถ้าไม่ใช่เรา แต่ไอตัวกายเนี่ยสมมติโกรธแล้วจะไปทำร้ายคนนั้น
เป็นอะไร
ถ้าไม่ ถ้า
ไม่ใช่เราไม่ใช่พูดเปล่าๆไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไร จึงไม่ใช่เรา เห็นไหมคะ
มันตอบไม่ได้ค่ะมันไม่เข้าใจอะค่ะอาจารย์ค่ะ
นั่นสิคะ ตอบไม่ได้แน่เพราะนึกไม่ถึง เกินความคาดหมาย ดับแล้วเดี๋ยวนี้ จริงหรือเปล่า จริงก็ยังแค่พูดว่าจริง ยังไม่ประจักษ์ว่าจริง เพราะรู้ว่ายังไม่ประจักษ์มีหนทางจะประจักษ์แจ้ง ถ้ารู้หนทางจึงจะดับ สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกดับแล้วหมด เพราะอะไรคะ ไม่เกิดอีกต่อไปเพราะรู้ว่าไม่เป็นประโยชน์ ถ้าไม่รู้ว่าไม่เป็นประโยชน์ก็ต่อไปเรื่อยๆยังคิดว่าเป็นประโยชน์จะใช้ เห็นไหมคะแค่นี้ค่ะ ทุกคนพูดผิดมาก่อนเดนก็เคยพูดผิด แต่พอเข้าใจแล้วไม่พูดผิดอย่างนั้นอีก ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ไปพยายามไม่พูด แต่รู้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่พูดมาแล้ว จะ
ไปแล้วอะค่ะอาจารย์
แค่คำว่าจะใช้แค่นี้เราก็ต้องรู้แล้วมันผิด
แล้วเราไม่ต้องทำอะไรมันโมโหกำลังจะ ไปทำร้ายคนคนนั้น
ไม่ต้องทำอะไร
ปล่อยเฉยๆ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ต้องทำอะไร พูดด้วยความเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ทั้งสองอย่าง ถ้าพูดด้วยความเข้าใจทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำอะไร ถูกไหม แต่ มันเกิดแล้วไม่ต้องทำอะไรเป็นเราที่จะไม่ทำ ไม่รู้อะไร เพราะฉะนั้นมีสองอย่างค่ะไม่ทำอะไรเพราะไม่รู้ หรือไม่ทำเพราะรู้ว่าทำไม่ได้ที่คนเข้าใจว่า ไม่ทำ แต่คิดว่าทำได้แต่ไม่ทำ แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นค่ะทำไม่ได้ ลองทำสักอย่างสิคะ จะทำอะไร ทำโกรธ
เราไม่ได้ทำเห็นสิ่งที่กระทบโกรธ พอโกรธแล้วมันก็ อารมณ์ไม่พอใจนี่แหละที่จะทำให้เราแสดงออกมา
อารมณ์ไม่พอใจหมายความถึงอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
อารมณ์ไม่พอใจหมายถึงอะไร
จิตเราไปตั้งอยู่ในความไม่พอใจอะค่ะ
จิตเราไปตั้งอยู่ในความไม่พอใจหรือว่าไม่พอใจเกิดกับจิต
ค่ะ ไม่พอใจเกิด มันได้ทั้งสองอย่าง
ถ้าไม่มีจิตจะมีโกรธไหม
ก็ไม่รับรู้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อกี้นี้พูดว่ายังไงคะ
เพราะจิตไปตั้งอยู่ในอารมณ์ที่เราไม่พอใจ
จิตไปตั้งอยู่หรือว่าจิตเกิดแล้วต้องรู้สิ่งที่กระทบ
ค่ะ มันรับรู้
ไม่ใช่ค่ะจิตรับรู้ โดยวิธีไหน
สัมผัส
สัมผัสอะไรปรากฏ
สัมผัสกับสิ่งที่กระทบแล้วก็เกิดอารมณ์
อะไรกระทบแล้วคะอะไรกระทบ
ก็ได้ทั้งตาหู
เอาเลยทีละอย่างค่ะ
ได้ทั้งหมดอะค่ะทั้งตา
โก
ตาเห็นสิ่งนี้เราไม่พอใจ
รธอะไรเวลาเห็นและโกรธอะไร
ว่าเห็นคนที่เราไม่ชอบแล้วเราโกรธ
ไม่ใช่คนค่ะ เห็นไหมคะ
<laughs> งงอะค่ะอาจารย์
นี่แหละค่ะทำคนอยู่ไหนถ้าไม่มีธรรมะ ไหนเป็นคนบ้าง ไหนเป็นแก้วบ้างถ้าไม่เป็นธรรมะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ จึงมีรูปร่างสันฐานของสิ่งที่ปรากฏทีละขณะที่รวดเร็ว เกิดดับเร็วจนปรากฏเป็นนิมิตตะ ธูปดอกเดียวเนี่ยแกว่งเร็วๆให้เป็นวงกลม เป็นวงกลมเลยแสงสว่าง แต่ความจริงหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ปรากฏเป็นคนเป็นดอกไม้เป็นอะไร กี่กระทบ กี่จุด เพราะฉะนั้นคำของพระเจ้าต่างกับของคนที่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถจะรู้ได้ค่ะว่านี่เป็นคำของใคร คำของพระเจ้าคือธรรมะ เป็นอนัตตา แค่นี้ค่ะต้องเข้าใจจนตลอดชีวิตทุกภพทุกชาติธรรมะ เป็นอนัตตา จนกว่าธรรมะจะปรากฏในความเป็นอนัตตา
ย้อนมาที่สิ่งที่ปรากฏนะครับ สิ่งที่ปรากฏเนี่ย เกิดดับรวดเร็วมากครับ
ขอโทษนะคะ สิ่งอื่นเกิดดับรวดเร็วมากไหม
มากครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างใช่ไหม
ครับ
คะ แม้สิ่งที่ปรากฏ
อันนี้ เมื่อเรารู้สิ่งที่ปรากฏเนี่ย รู้ขณะ หนึ่งขณะ เกิดและดับ
ไม่ประจักษ์ใช่ไหม
ไม่ประจักษ์
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่มั่นคงเพราะอะไรจึงไม่ประจักษ์
เพราะว่าปัญญาไม่พอ
เพราะความจริงเกิดดับเร็วมาก
เร็วมากครับ
ต้องอาศัยปัญญาระดับไหน
ครับ
ระดับไหนไม่ใช่ระดับฟังอย่างนี้
ครับ ถ้าเราจะประจักษ์เนี่ย เราต้องเห็น
ปัญญาประจักษ์
ปัญญาประจักษ์เกิดดับหลายขณะอันนี้เรียกว่าเป็นนิมิตของสิ่งปรากฏไหมครับ
สิ่งทุกอย่างที่ปรากฏปรากฏโดยความเป็นนิมิตทั้งหมด
ครับขอบพระคุณครับ
อย่าลืมนะคะสิ่งที่เกิดที่ปรากฏปรากฏโดยความเป็นนิมิตทั้งหมดจำกัดเฉพาะสิ่งที่เกิดปรากฏ
และการที่เราเห็นเป็น ไมโครโฟนเป็นโต๊ะเก้าอี้เนี่ย เป็นรูปร่างสันฐานขึ้นมาเนี่ย
เพราะความเร็ว
เพราะความเร็ว
ของการเกิดดับ
ยัง
ทีละจุด
ครับ ก็ถือว่าเห็นผิดแล้ว
แน่นอน
ครับ
ค่ะ
อันนี้เมื่อเราเห็นสิ่งที่ปรากฏเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคะเห็นผิดอย่างเนี้ยผิดตรงไหนผิดยังไง
ผิดจากสิ่งที่ปรากฏตามความเป็นจริงครับ
เห็นไหม เพราะว่าความเห็นผิดมีหลายระดับเพราะฉะนั้นระดับนี้เป็นระดับที่เห็นผิดจากความเป็นจริงว่า ไม่ใช่อัตตาแต่แล้วเข้าใจว่าเป็นอัตตา
ครับ
ค่ะอันนี้ต้องรู้เรื่องระดับไหนระดับที่เห็นว่าสิ่งที่ไม่ใช่อัตตาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็กลับกลายเป็นอัตตาไปหมด
ครับ แต่ถ้าเราเห็น โดยปรมัตถ์ขออนุญาตใช้คำว่าปรมัตถ์ของสิ่งที่ปรากฏเนี่ย เราจะเห็น เป็นสีล้วนๆ โดยที่ไม่ใช่เป็นโต๊ะเป็นคนเป็นไมโครโฟนใช่ไหมครับ
สีเป็นปรมัตถ์หรือเปล่า
เป็นปรมัตถ์ครับ
เพราะฉันเห็นอะไร
เห็นปรมัตถ์ครับ
ปรมัตถ์อะไร
ปรมัตถ์ของสีครับ
เห็นต้องมีเฉพาะสิ่งที่ปรากฏให้เห็น
ครับ คือหนึ่งขณะของสี
ที่ใช้คำว่าปรมัตถ์เป็นสิ่งที่มีจริงเปลี่ยนลักษณะนั้นไม่ได้
ครับ
ให้เป็นกลิ่นให้เป็นอะไรไม่ได้
สีเกิดดับหนึ่งขณะนี้เราไม่สามารถเห็นได้ต้องเห็นโดยนิมิตใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะในพระไตรปิฎกจึงมีความว่าสิ่งที่ปรากฏ ปรากฏโดยความเป็นนิมิตเท่านั้น หนึ่งขณะไม่สามารถจะปรากฏได้
สาธุ
เพราะความเร็ว และจิตต่างขณะด้วยต่างประเภทด้วยที่รู้ สืบต่อกันเร็วมาก
และหนึ่งขณะนี้ปัญญาระดับไหนครับถึงจะรู้ได้
ไม่มีค่ะเพราะเหตุว่า สิ่งที่ปรากฏปรากฏโดยความเป็นนิมิตและจะไปเอาหนึ่งขณะมารู้ ผิดไหมกับที่คำว่าสิ่งที่ปรากฏปรากฏโดยความเป็นนิมิต
และหนึ่งขณะนี้
ขอโทษนะคะ
ครับ
ขณะนี้เราเหมือนกับว่ามีเห็นอย่างเดียว
ครับ
แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าก่อนเห็นยังไม่มีเห็น หนึ่งขณะ รู้ว่ามีสิ่งกระทบตา ถ้าสิ่งนั้นกระทบตา จากการที่ไม่รู้ว่ามีอะไรกระทบก็รู้ว่ามีสิ่งกระทบทางตา
ครับ
แต่ไม่เห็นนะเพียงแค่รู้ ใครอยู่ข้างนอกคะ มีนะแต่ไม่รู้ว่าใคร แขกมาหาอยู่หน้าบ้าน นอกประตู แต่รู้ว่ามีแขกมา แต่ไม่เห็น ถ้าเราอยู่ในห้องเขาอยู่นอกห้อง จะรู้ไหมว่าเขาเข้ามาแล้ว เราอยู่ในห้องแต่เขาอยู่นอกห้องที่เราอยู่จะรู้ไหมว่าเขาเข้ามาแล้ว ก็เป็นจิต ที่ไม่ใช่จิตเห็น จนกระทั่งเข้ามาถึงเมื่อไหร่ปรากฏเมื่อไหร่คือเห็นเมื่อนั้น เห็นแล้วดับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทั้งสิ้นเป็นแต่เพียงสิ่งที่ กระทบตา และเวลาที่สิ่งนั้นกระทบตาปรากฏเนี่ยจะมีความคิดว่าเป็นสิ่งที่กระทบตาไหมไม่มีเลยเพราะสิ่งนั้นกำลังปรากฏให้รู้ว่าต่างกับ เสียง ในขณะนั้นก็ไม่ได้มีความคิดว่าเป็นกระทบหูแต่เสียงปรากฏให้รู้ว่าเสียงไม่ใช่สิ่งที่กระทบ ที่ปรากฏทางตา
ขออนุญาตครับ และหนึ่งขณะนี้ ปัญญาระดับพระอรหันต์นี่รู้ไหมครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
ตรัสว่าหนึ่งขณะ
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร
เห็นโดยนิมิต
ถูกต้องเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มีอย่างเดียวที่ไม่มีนิมิตคือสิ่งที่ไม่เกิด นิพพาน เพราะฉะนั้นตราบใดที่ไม่ใช่นิพพาน สิ่งนั้นเกิดดับโดยไม่ปรากฏ มีจิตมากมายหลายประเภททุกวันแต่ปรากฏเพียงเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึก เท่านี้ไม่ว่ากี่ประเภทจะกระทบก็ตามแต่สัมปติชนะสันติระทรงแสดงโดยละเอียดยิบ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
แต่ว่าเป็นนิมิตของจิตเห็นใช่ไหม
ขออนุญาตครับ พระพุทธเจ้ารู้หนึ่งขณะใช่ไหมครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นใคร ใครสามารถจะรู้พระปัญญาคุณบ้าง
สาธุครับขอบคุณครับ
อย่าได้คิดว่าใครจะไปรู้ปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนนั้นต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิสังฆัง สารณัง คัจฉา มิ